สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วครับพงษ์จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้มาซ่อมขยายครับบอสเทคไบโพล่าเป็น สวิทชิ่งนะครับไบโพล่าพันโอเคครับเรามาเริ่มเช็คกันเลยครับ มาดูว่าสาเหตุจากอะไร เครื่องนี้ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งครับ FC ส่งมาครับเท่าที่ผมเช็คแล้วนะครับนิดหนึ่งก็คือ MAB ฝั่งนี้คือทรานซิสเตอร์ช็อตไปบ้างแล้วนะครับ เจอแล้วหนึ่งตัว แต่ใน ผมจะถอดไฟที่เลี้ยง AB ด้านที่ช็อตออกก่อนเพื่อผมจะทดลอง สวิทชิ่งดูนะครับว่ายังทำงานไหม ยังปกติอยู่หรือเปล่านะครับ เริ่มจากถอดไฟออก ถอดไฟด้านบวกออกแล้ว ก็พันผ้าเทป เพื่อความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวจะไปโดนกันตูมตามเขาอีกนะครับ แล้วก็ด้านลบก็ออกมาแล้วนะครับเป็นไฟเลี้ยงลบ บวกลบแค่นี้เราก็ลอง สวิทชิ่งได้นะครับ ว่ายังทำงานดีอยู่หรือเปล่า ก็พันผ้าเทปเช่นเดิมครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ถึงตอนนี้ผมก็จะทดลอง สวิทชิ่งนะครับ ว่า สวิทชิ่งยังทำงานอยู่หรือเปล่าหลังจากที่ผมเช็ค AB อีกด้านหนึ่งแล้วนะครับทรานซิสเตอร์ช็อตไปแล้ว ถ้า สวิทชิ่งยังทำงานก็ จะได้ซ่อมแค่ AB นะครับถ้า สวิทชิ่งไม่ทำงานก็ต้องซ่อมทั้ง สวิทชิ่งด้วย ขา E ของ AB อีกฝั่งที่คิดว่ายังไม่พังนะครับไฟจ่ายแล้วนะครับ ประมาณ80โวลต์ครับ จ่าย80โวลต์ ตอนนี้ผมก็จะลองอีกด้านหนึ่งนะครับคือด้านนี้ ว่ายังดังอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามันดังก็จะได้ซ่อมแค่ด้านเดียวครับผม แต่เท่าที่ดูพัดลมไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวค่อยเช็ค โอเคครับรีวิวต่อแล้ว นี่นะครับ ดังแล้วครับ ด้านนี้ปกติดีครับ โอเค ก็คงจะซ่อม AB ด้านเดียวครับผม สรุปผมก็ต้องซ่อมด้านนี้ด้านเดียวครับ ก็จะเช็คดูว่ากี่ตัว นะครับ ผมก็คงต้องวัดทรานซิสเตอร์ทุกตัวแหละครับ เพื่อความชัวร์ ไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ ปกติครับตัวนี้ แต่ถ้าเราวัดรวมๆเราก็วัด ที่ขา Common E ได้เลย แล้วก็ Common E กับ C นะครับ ถ้ามันขึ้นทั้งสองครั้ง ก็แสดงว่าช็อตไปแล้ว เนื่องจากผมเช็คแล้วนะครับ วัดดูแล้วทรานซิสเตอร์ ช็อตไป3คู่6ตัวครับ ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ทำการเปลี่ยนออกหลังจากเปลี่ยนแล้วถ้าเราลองแล้วไม่มีปัญหาก็ จบนะครับถ้ามีปัญหาก็ต้องเช็คที่ภาคไดรฟ์กันอีก ตอนนี้แค่ลองเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ดูก่อนครับ ก็อย่าลืมทาซิลิโคนด้วยครับ ถ้าด้านล่างตัวเก่ายังอยู่ก็ ทาเฉพาะตัวใหม่นะครับ ด้านนี้ก็เห็นว่ายังอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ ตัดขาให้พอดีเรียบร้อยด้วย เผื่อว่าทรานซิสเตอร์ที่ขันเข้าไปแล้วมันรั่ว ถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับปลอดภัย วัดกับ heat sink กับขา C ถ้าติดแสดงว่าการรองไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรปลอดภัย ก็บัดกรีเข้าที่เดิม มันก็จะถอดออกยากสักหน่อยครับ ถ้ามันหลุดออกหมดอย่างนี้ก็ควรที่จะทำความสะอาด หรือไม่ก็ทาซิลิโคนเพิ่มเติมเข้าไปครับ ทาซิลิโคนให้เรียบร้อย ระวังอย่าให้มีเศษเหล็ก ไปคั่นนะครับเดี๋ยวมันจะช็อต มันจะแทงแผ่นรองไมก้าทะลุ ทำให้ช็อตกันอีกครับ ตัวนี้ไดโอดที่ผมลอยออกวัด แล้วไม่มีปัญหาก็บัดกรีเข้าไป ที่เดิม มันแคบหน่อย ครับตอนนี้ผมก็ตรวจเช็ค และก็เปลี่ยนอะไหล่จนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สรุปก็ตัวที่เปลี่ยนก็มีตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เป็นด้านทรานซิสเตอร์ PNP ด้านไฟลบ ส่วนด้านนี้ก็3ตัวครับ1 2 3นี้ครับ เป็นเบอร์ 2SC 5200 เป็นชนิด NPN ด้านนี้ช็อตไป3ด้านนี้ไป4นะครับ ทำให้วงจรหยุดทำงานไปส่วนที่เห็นสายเยอะๆนี่ เป็นสายที่ผมต่อทดลองนะครับถ้าท่านใดที่ได้รับชมเมื่อคราวก่อนที่ผมซ่อมคลาสดีนะครับผมใช้หม้อแปลงตัวเล็ก ในการทดสอบเครื่องนี้ก็เช่นกันครับตัวนี้เลยครับที่ผมทำไว้ทดลองคลาส D แต่วันนี้ก็นำมาลองกับคลาส AB แนะนำเลยครับท่านใดที่ทำการซ่อมอยู่ถ้าไม่อยากเสี่ยงครับ ถ้าเราลงทรานซิสเตอร์เสร็จก็ ต่อสายเข้าเลยครับ เส้นนี้บวก เข้าขา C ของทรานซิสเตอร์ 5200 สีเหลืองนี้ก็เป็นลบ จะสังเกตเห็นว่าได้เข้าขากลางนะครับก็คือขา C ของทรานซิสเตอร์ 2SA 1943 ชนิด PNP นะครับ แล้วก็ ground จะไปลงที่บอร์ด แค่นี้เราก็สามารถลองไฟได้แล้วจะให้ชัวร์เราก็ลอยไฟจากสวิตชิ่งออกก่อนนะครับ เอาลองที่ไฟต่ำๆก่อน ตรงนี้จุดออกลำโพงขา E ผมก็มาเอาก่อน วงจรป้องกันลำโพงเพราะว่าผมไม่ได้เปิดสวิตชิ่งไฟไม่มีจ่ายให้วงจรป้องกันลำโพง วงจรป้องกันลำโพงก็จะไม่ทำงานต่อลำโพงให้เพราะฉะนั้นต้องมาต่อรองที่นี่ครับ แต่เราต้องต่อด้วยมือนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ลงกราวนู่นเลยครับ เข้าสู่ตู้ลำโพงราคาแพงของผม จะผุไม่ผุเลยแล้วครับ เหลือแต่มันจะพังหล่นใส่หัว เจ้าของตู้แล้วครับ ใช้ไปก่อนวิธีการนี้ทำให้เราเซฟอุปกรณ์ได้นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนอะไหล่ไปแล้วเนี่ยนะครับฝั่งนี้ก็อีก4ตัวเราเปลี่ยนแล้วก็ถ้าท่านใดที่ไม่อยากจะเสี่ยงก็อย่าเพิ่งต่อกับไฟหม้อแปลงใหญ่ หรือไฟสวิตชิ่งถ้าเป็นรุ่นหม้อแปลงก็อย่าเพิ่งต่อกับไฟหม้อแปลงนะครับแค่เราลอย เราก็หาหม้อแปลงขนาดนี้ก็ได้ครับตัวนี้ผมซื้อจากร้านของเก่า90 บาทคุ้มค่ามากใช้มานานแล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ซ่อมแอมไปหลายเครื่องแล้ว
มันยอดมาก
ช็อตไม่ช็อตก็รู้กับเครื่องนี้ตัวนี้แหละครับถ้าช็อตมันก็ไม่ระเบิดครับแค่มันไม่ทำงานไฟตกหรือมันร้อนหรือไฟออกลำโพงอย่างนี้เราก็จะรู้ก่อน แต่ไม่ถึงขั้นระเบิดช็อตตุมตามนะครับ save อะไรได้เนี่ยครับก็ไดโอด bridge 1ตัวกับ capacitor ส่วนอีกชุดก็เป็นสำหรับ bias class D นะครับกรณีซ่อม AB เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ bias class D คือเส้นนี้ครับผมก็ลอยไว้นะครับ ก็ใช้เฉพาะไฟบวกลบ ground มาเลี้ยง นี่เลยครับ เมื่อต่อเรียบร้อยถึงจะได้เก็บสายให้ดีนะครับตอนนี้จะรกสักหน่อย คราวนี้ผมก็จะทำการทดลองนะครับก็เช่นเดิมครับเส้นหนึ่ง เส้นนี้เราก็คีบที่ ground นะครับ ระวังมันหลุดไปโดนจุดอื่นนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ หม้อแปลงทดลองอย่างผมก็ตั้งที่50โวลต์ DC แต่ถ้าใช้ไฟของเครื่องเองจะเป็นหม้อแปลงของเครื่องหรือสวิตชิ่งของเครื่องที่ไฟสูงนะครับ ก็ตั้งที่250กรณีผมใช้หม้อแปลงเล็กผมก็ตั้งแค่50โวลต์ DC จับที่ขา E ครับ ปลั๊กเราก็เสียบปลั๊กของหม้อแปลงเล็ก แล้วก็ตาดูหูฟังเช่นเดิมนะครับ ตาก็ดูว่า เข็มมิเตอร์กระดิกขึ้นกระดิกลงไหม ถ้าขึ้นค้างไม่ได้หรือกระดิกลงค้างก็ไม่ได้ ต้องกระดิกนิดเดียวหรือไม่มากนะครับ กระดิกนิดเดียวแล้วตกมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิม0โวลต์นะครับ ถึงจะใช้ได้ โอเคครับเดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊ก โอเคจะเห็นกระดิกนิดเดียวนะครับ ไม่มีไฟออกแสดงว่าโอเคนะครับ การทำงานของภาค output น่าจะปกติแล้ว ผมจะลองวัดไฟ ที่มาเลี้ยงนะครับ ไฟที่ได้อยู่ที่34โวลต์ครับถูกต้องแล้วไฟก็ไม่ drop ไม่ช็อตลงนะครับ ก็ต่อลำโพง ทดลองดูเส้นนี้ครับเนี่ยตรงขา E ลำโพงผมต่อไว้แล้ว ground ครับ จากนั้นเราก็ไปแตะที่ Input ในบอร์ด ก็ต้องเร่ง volume ด้วยครับ เพราะ volume เป็นการช็อตสัญญาณลง ground ไว้ งานไงครับดังแล้วครับ ดังแล้วครับพี่น้องสำเร็จแล้ว เสียง AB จะชัดดี นี่คือการลองแบบ ใช้ไฟต่ำนะครับ เป็นอันว่าทำงานปกติแล้วเราก็พร้อมที่จะ ต่อสาย ไฟของ ในเครื่องให้เรียบร้อยก็คือไฟสวิตชิ่งไฟหม้อแปลงนะครับ คราวนี้ผมก็เอา ไฟที่ทดลองออกนะครับคือไฟต่ำเมื่อกี้ คือไฟบวกลบ34 0 34เป็นหม้อแปลง24 0 24 โวลต์นะครับเมื่อ rectify แล้วเราจะได้ไฟอยู่ที่34 0 34 บวกลบออกแล้วครับ ไม่รู้มีไฟค้างหรือเปล่า ไม่มีนะครับ แล้วก็บัดกรีออกให้หมดตรงนี้เป็นกราวที่เข้ากับ เมนบอร์ด บอร์ดไดรฟ์ โอเคครับ ไม่หลุดนะครับ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะทดลองกับไฟสูงแล้ว เราก็ต่อ ไฟลบเข้าไป ที่ผมพันฝาเทปไว้แต่แรก นะครับ สำหรับท่านที่ เพิ่งศึกษาก็ควรที่จะระมัดระวังไฟฟ้านิดหนึ่งนะครับอย่าประมาท แต่ก็ถ้าเราระมัดระวังแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรกันมากนะครับ สีขาวไฟลบ ด้านไฟลบก็เข้าที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ A1943 หรือขากลางนะครับ ขากลาง ขา C บัดกรีให้ละลายติดแน่นหนาดีนะครับ ตัวนี้เป็นขา E output ยี่ห้อนี้เป็นที่นิยมนะครับในบ้านเรา บอสเทค จาก FC ท่านหนึ่งส่งมา แล้วก็กำลังมีอีก2แท่นกำลังเดินทางมานะครับช้าบ้างก็ต้องขออภัยเพราะผมตัวคนเดียว ซ่อมช้าครับตามประสาคนแก่ครับ สายตาไม่ค่อยจะดี ทำแบบเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เช็คดูให้ แน่นอนนะครับ ขั้วบวก520ขา C ถูกต้อง ขา E ถูกต้องครับ ไฟลบขา C 1943ถูกต้อง ก็พร้อมที่จะ ทดลอง นะครับ โอเคครับผม เช่นเดิมเราก็คีบกราวหาจุดคีบกราวที่ heatsink ก็ได้หรือ แต่พยายามต้องแน่นหนานะครับเดี๋ยวมันหลุดไปช็อต ตัวอื่น คราวนี้ในการ ไม่มีที่วางมิเตอร์ คราวนี้ในการที่เรา ทดลองกับ สวิทชิ่ง ของมันแล้วนะครับ เอาจริงแล้วเราก็ตั้งที่ DC 250 โวลต์นะครับ ถ้าตั้ง 50 เหมือนเดิมไม่ได้ เดี๋ยวมันช็อต ไม่ช็อตหรอกครับ มิเตอร์มันจะเกิน range ที่มันจะวัดได้นะครับ มันจะตีเกิน เกิดความเสียหายกับมิเตอร์อีกครับ เช่นเดิมครับ เหมือนที่ผมบอกไปทุกคลิปนะครับ เวลาเสียบปลั๊ก เปิดเครื่องเราต้องมั่นใจ สำรวจดูให้ ปลอดภัยจริงๆ ดูสายดู มีตรงไหนที่ ผิดพลาดหรือเปล่านะครับ เราก็จับที่ ground เส้นหนึ่งจับขา E หรือ ตัวที่รวมกันของตัวต้านทานเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น MAB บ้านเราวงจรธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วก็ตาดูหูฟังเช่นเดิมครับ ตาก็ดูว่ามิเตอร์กระดิกขึ้นเยอะ ค้างไหมหรือกระดิกลงเยอะค้างไหมหรือกระดิกนิดเดียวแล้วอยู่ที่ศูนย์แสดงว่าใช้ได้ และ ก็ดูว่ามีควันมีระเบิดมีไหมอีกไหม ตาดูหูฟังก็ฟังเสียงมีระเบิดมีอะไรไหม ตาดูหูฟังดมกลิ่นด้วยก็ดีครับ ดมว่ามันเหม็นไหมไหม คงไม่ถึงรอให้เหม็นไหมนะครับโอเคครับคราวนี้ผมก็จะทำการทดลองแล้วนะครับเสียบแล้วครับ ท่านผู้ชมระวังด้วย โอเคนะครับรีเลย์ต่อแล้วดังแป๊กวัดไฟที่ขา C ได้70 โวลต์หรือเปล่าครับ6 7 75 โวลต์ 80 โวลต์เนี่ยแหละครับทำการทดลองเสียงได้ โอเคครับแสดงว่าภาคแอมป์ทำงานแล้ว ก็จับดูด้วยก็ดีว่ามีอุณหภูมิไหม มีการร้อนมีอะไรไหมถ้าไม่มีก็เป็นปกติแล้วครับ เราก็สามารถที่จะทดลองเสียงได้ แต่ตัวนี้ จะไม่มี binding post ต่อลำโพง มันเป็น Speakon นะครับ พอดีผมหา Speakon ไม่เจอตอนนี้ก็ดึก บ้างแล้ว ก็เลยจะ ใช้วิธีบัดกรี ที่ binding post เอาเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ลอง โอเคครับต่อลำโพงแล้ว ใช้วิธีลองแบบลูกทุ่งก่อนครับ พอดี ห่างหายเลิกราวงการไปนานครับไม่ได้ซ่อม นะครับ ตอนนี้ก็ภาพ power amp ทำงานเรียบร้อย จะลองเพลงดูครับ เนื่องจากว่ามันดึกมากแล้วนะครับผมก็ไม่อยากจะเปิดเสียงดังมาก กลัวจะโดนด่าเอานะครับ เขาไม่ได้ด่าผม เขาด่าพ่อด่าแม่ โอเคนะครับในขั้นตอนการทดลองเสียง เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะครับสำหรับมือใหม่ ที่อยากจะรู้ขั้นตอนการตรวจซ่อมนะครับเดี๋ยวจะวาดเป็นแผนผังให้ดูจะดูง่ายกว่ากันครับ สรุปในการตรวจซ่อม MAB นะครับก็คือเป็นการตรวจเช็ควัดทรานซิสเตอร์อันดับแรกเลยคือ power output จะทำงานในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ไปหาลำโพง ตัวนี้คือทรานซิสเตอร์ NPN ตัวนี้เป็น PNP ครับ NPN ตัวนี้เป็น PNP ครับ สัญญาณ ที่จะนำมาขยายนะครับ ไฟก็จะจ่ายเลี้ยง ถ้าเป็น AB ด้านนี้ก็เป็นบวกอย่างเครื่องนี้ 80 โวลต์นะครับ บวก 80 โวลต์ส่วนด้านทรานซิสเตอร์ชนิด PNP ก็จะเป็นไฟลบ 80 โวลต์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยมากก็จะเป็นคู่ ทรานซิสเตอร์ขนานนะครับที่มีปัญหาและก็ทางวงจรทรานซิสเตอร์ไดรบางครั้งอย่างกรณีนี้ก็เฉพาะทรานซิสเตอร์ power transistor นะครับ ใช้เบอร์ 5200 1 2 3 4 5 6 6 คู่ และใช้ไดรฟ์1ตัว1คู่ครับข้างละ6คู่12ตัวขนานกันเข้าไป C ขนานเข้ากับขา C ขา E ก็เข้ากับขา E โดยผ่านตัวต้านทาน1ตัว อย่างนี้เป็นต้นในการตรวจเช็คเราก็ จะวัดทรานซิสเตอร์เนี่ยนะครับ ว่าตัวไหนช็อต ที่ขนานกันช็อตทั้งหมดเลยหรือเปล่า แต่ท่านต้องวัดทรานซิสเตอร์ให้เป็นนะครับสำหรับตัวนี้แนะไว้สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือเก่าที่เชี่ยวชาญแล้วก็ ข้ามได้ก็ได้นะครับ ข้ามผ่านไปก็ได้ แล้วก็วัดที่จุดนี้ จะโดยการลอยขา จะให้ดีก็ลอยนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เป็นมิเตอร์นะครับ ถ้าวัดแล้วขึ้นทั้งสองครั้งสันนิษฐานว่าช็อตในวงจรนะครับเราก็ลอยออกมา ปกติขานี้ต้องไม่ขึ้นสักครั้งนะครับ ตัวนี้ก็ต้องไปศึกษาวิธีการวัดนะครับก็สรุปเราก็ตรวจเช็ค ตัวนี้นะครับถ้าเกิดมันช็อตแน่นอนไฟก็ต้องออกลำโพงอย่างตัวนี้ช็อต ขา C ช็อตเข้าขา E อย่างนี้ครับไฟ 80 โวลต์ก็ต้องออกลำโพงเป็นธรรมดาครับ วงจรป้องกันลำโพงก็ต้องสั่งตัด นี่คือหลักการเทคนิคคร่าวๆนะครับ เที่ยวนี้จะยังไม่ได้อธิบายละเอียดนะครับพอดีให้ดูว่าที่ผมทำไปเมื่อกี้คืออะไรบ้างนะครับก็สรุปผมเปลี่ยน power transistor ไปประมาณ 4-5 ตัวครับแล้วก็ทำงานได้ดีปกติแล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากก็เช่นเดิมครับ ท่านใดมีข้อเสนอแนะอยากสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้เลยหรืออยากจะพูดคุยกันทักทายก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้อง มีเรื่องต้องสอบถามหรือเสนอแนะแค่อยากคุยด้วยก็ทักมาได้เลยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่ง เมื่อมีคลิปใหม่ๆท่านกดกระดิ่งจะได้เตือนท่านว่ามีคลิปลงกัน เผื่อมีคลิปดีๆท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอนะครับผมเองก็พยายามสรรหาสิ่งดีๆมาทำเป็นคลิปวิดีโอฝากท่านอีก หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ